สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านแล้วเรากำลังไปไปไหนกันไปโรงเรียนเพียนหน้าวันนี้เราจะไปโรงเรียนเพียนหน้าด้วยโอกาสเเออ่ป็น,นวันวันกลางวันเกิดเพียนหน้าแล้วก็เกย์เกถึงวันเด็กถึงวันเด็กกันเราไม่ว่างก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรก,กันที่โรงเรียนน, <ไป S 1> นี้นก <ไป S 1> ดโดยการไปแจกไอติมเด็กอ่าป้าไอติมไปแจกเด็กนะครับนี่ก็ได้ น้องน้องเจ็บหรือก็เจนลงเจนลง,นลงว้าวันนี้ได้ไดาราไปเลยวันนี้ <c oughs> นไปไกับไปแจ๊กไอติมกันวันนี้นะครับโม่รอยไอติมน้องเจนลงไปแจ๊กนะครับไปเ,ไปเดี๋ยวเดินทางกันเดี๋ยวผมจะไปไปอะไรติมเออไไโ,โอเคโอเคเล็กเล็กนะเล็กเล็กนะโอเค ต่างก็ยังมีคนเรียกอีเจอลุยแม่เลยปกติได้ถึงวันไหมครับวิ่งเส้นต่างได้มาเวลาวิงว่งไปต้นตาบอนลูโฟล์ตั้งวันไหนไปลาดจับอ๋อแต่คือบริเวณเขตพื้นทดียมพเภอระโนดตาบอนอูโฟล์ตักงกัาไในไปลาดจับแต่วันนี้เรามเมาแล้ววันนี้ดูมเมจ่าก็ตามลักไปนี่นึ่งซังนี่ปกติวันนึ่งซังน้ำนึ่งซังกันกี่แก้วได้อะ ในว,วันนี้ตั้งนี้ปีเิษตั้งนีทราบรอยว่าแก้วนี่เราจะพาไปแจกให้ไอ้กรอบเด็กต่างโรงเรียนร้านบำรุงวันนี้มารเรียนรานรุงเดี๋ยวเราไปเรียนาก่อนยูงไหน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเดี๋ยวเราเดินไปเล่เพื่อนเพื่อนเปลี่ยนหน้าในห้องเปลี่ยนหน้ากันนี่คุณครูปิดทีมนะคะสวัสดีค่ะคุณครูนี่คือผู้สนับสนุนนะผู้สนับสนุนรักเลยเวลาเด็กหยุดโรงเรียนเร้่อไปเนี่ยคุณครูก็คอยส่งกันบ้านให้ตลอเด็กๆจะตื่นเต้นเป็นพิเศษตื่นเต้นแม่จะก้องหวันเกิดเกิดอยู่ค่ะตอนนี้เด็กๆกำบเดี๋ยวการเท้าทางแถวมาแล้วเรายืนใด้กำลังใจพวกเพราะว่าเราตักไม่ปริ๊น คุณกู้ก็ช่วยกันี่ยช่วยตัดการดเี้วนะคะคุณกู้ก็ช่วยใส่เงวนซึ่งเราให้กำลังใจเราพี่นุรักน้มม แม่ะขออนามกกบ้างแรงไม่จ็ไม่ป่วยนะได้ช็ติกเกอเต็มเลยนะได้ช็ติกเกอรยอะเลยเต็มหมดเลยูกเวลออ่านกินได้น่าเลยน r o n i อย่างเลยขอบคุณค่ะขอ่าอ๋อเมื่อกี้เดียวกน้องไม้โอขอบคุณนะคะใจุกคลิปเลยค่า ครับคขอบคุณครับไม่ดายหนุาไม่ยเลม่จ็บไ้ไนี่ก็เปชุดตายตายโป๊กแหละแกมดแล้วเดีก็เดี๋ยวรอบต่อไปเป็นคุณครูเลยวะรอเมคุณครูกขนาดก้อนแดง เอ่พกแก้มาเองเลยค่ะพอแล้วใส่ช่เหนียวมะมพอๆออันนาของครัวแก้ยาตียลูกอันใหญ่ใหญเก้าร้อยอนนี่ค่ะแมวและแมวคอนะคะ มันเจริญยาวก็มีหงอเดียวขอบคุณค่ะโุคดีโุกดีโุคดีวันเกิดแฮปปี้เบวันดือขอบคุณค่ะการเช็ดชิ้นภารกิจวันนี้กาอีโมรีนใจนะครับแล้วพร้อมด้วยกาิีมพุงกันนะครับเด็กๆก็ได้มีความสุขด่วนของเด็กๆมามาอีโมดเลยตอนนี้อีไม่เลยไอติมวันนี้ก็ขอบคุณคุณครูวันนี้ขอบคคุณรูต่าขอบคุณคุณครูด้วยแล้วก็คุณน้องลง เชิญหลวงอบคุณทุกคน,น,นเลยวันนี้นะครับแล้วก็คุณทุกครัวกำบวยพ่นนะครับที่นี้ให้กับมราขันหน้านะครแล้วว่างก่าทุกคนกะจะให้ความรักความเมตตากับลูกสศราไหนนั่งเลยกับครอบครัวพุ่มตลอดไปนะครับวันนี้ไปก็น,กน,กน,กนคนขับสวัสดีค่ะ